สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่จะมาลองเล่นเกมใหม่นะคะ เกมคุณยายแกรนนี่ใหม่ล่าสุดเลยนะดูดิ
เรากับเพื่อนซีเล่นเกม
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนคือเขาโฆษณา
ฐานะไม่ดีเลย พอได้เข้าวัง เพื่อนสาวได้ของพระราชทานเต็มเลย ส่วนเราเป็นได้แค่คนใช้ หล่อนมีพวกหล่อๆมาจีบ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลย มันจะน่ากลัวเท่าคุณยายแกรนนี่เก่าไหมนะคะ แต่พี่ว่าไม่น่ากลัวหรอกนะ คุณยายแกรนนี่เก่าน่ากลัวกว่า คิดนะคิดคิดเรามาเริ่มเล่นด่านแรกกันเลยเฮียทุกคนสีชมพูอ๋อพี่ไม่ได้โหลดของเอลซ่านะพี่โหลดของสีชมพูดี มีผู้ชายด้วยว้าตายแล้วคือคุณยายแกรนนี่ของเราชอบผู้ชายคนนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคนอยากดูคุณยายแกรนนี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูตอนที่เขาเดินมา เสียงก็แบบไม่มีเนี่ยทุกคนพี่ไม่ชอบอะเสียงนี้มันเหมือนกับว่าเด็กกันที่เขาเดินเข้ามาแล้วนี่นะทุกคนนี่นะทุกคน
น่ากลัว
ดูหน้าไม่ได้นะทุกคนคือแบบมันสั้นเกินน่ากลัวดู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 หัวล้านเลยอย่าวางกับดักนะเว้ยเชี่ยมีคนอยากดูเต็มสองตาให้พี่ไปต่อยให้พี่ไปอันนั้นกับคุณยายแกรนนี่ได้แต่มันตกใจนะทุกคนแบบก็เฮ้ยมันตกใจจริงคือ
สวมแหวนเฮ้ยเราใส่ชุดแต่งงานกันแล้วเธอ
น่ารักอ่ะเดินจับมือด้วยเธอดูดิ
โอ้โห
อันนี้คือเดี๋ยวเรามาซีซั่น2กันนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นในห้องชั้นบนโดยที่ไม่ให้คุณยายแกรนนี่รู้ตัวนะคะ แต่พี่คือแบบมันน่ากลัวว่ะทุกคน พี่เคยโอนในเกมนี้แล้วก็พี่เล่นอยู่นะพี่เล่นพี่ไปตรงไหนรู้เปล่าพี่ไปข้างล่างข้างใต้ดินนะพี่ไปเปิดเปิดเปิดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาวันนี้นะคะ ก็ย่อเขาเสร็จแล้วก็อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นคือเดี๋ยวมันตกเนาะอันนี้ก็คือห้องน้ำที่เราอยู่ตะกี้ที่ใกล้ๆห้องที่พี่อยู่ใช่ทุกคนนั่นเนี่ยมันคุณยายแกรนนี่เนี่ยมันเลือดตะกี้ทุกคนเนี่ยนะเลือดที่มันทุบพี่ตะกี้มันไม่อยู่ค่ะถ้าพี่ไปตรงนั้นมันจะตกแล้วมันจะเห็นเราด้วยนะน่ากลัวมากทุกคนพี่ไม่กล้าออกไปเลยอะ คิดดูทุกคน นี่เลยนะคะ หน้าของคุณยายแกรนนี่ น่ากลัวทุกคน มันไม่น่ากลัวแต่แบบเสียวอะดูดิ มันโหลดตัวแล้วมั้ง เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ไปเยอะมากได้ให้ได้ทุกคน เสียว ในขนาดในห้องน้ำมันยังมีรูปผู้ชายบ้าคนนั้นอีก แฟนคุณยายเหรอ คุณยายช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะ แฟนคุณยายเหรอ ครั้งนี้ว่าเราจะโดดเชียร์ทุกคน ตาย ตาย โอเคนะคะ แพ้ซีซั่น 2 พอเลยนะคะทุกคนค่ะ พี่ก็แล้ว โอเค งั้นพี่ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย